จำเข้าไว้จำเข้าไว้
นวลเด้อ เขาลำท่ามาจากกรม
กรมศิลปากรเหรอ
กรมปศุสัตว์ เออ
นางลำสองตัวนี้สำรวมเก็บได้จากริมถนน
อ่าไม่ใช่เด็กกำพร้า อ๋อไว ไว
มันไม่เห็นมันรู้ได้ไงอ่ะ
มีเซน
แน่ หยุดหยุดนั่งมั่งหยุดนั่งมั่ง
อ่าเดี๋ยวดูที่กูขึ้นนะ นี่ถ้าแบบกรมศิลป์ต้นฉบับ
ต้นฉบับมาเลยเหรอ
อ่า แหมเห็นไหมล่ะอ้าวมีว่าด้วยไหมล่ะ กดเอวกดไหล่สุดตัว
อืม
โอ้เป๊ะ